เฮ้ยเริ่มทำแล้วแบบ เห็นว่ามันยังไม่มีคนติดตามมันดูยากมันไม่โอเคคือถ้าคิดแบบนี้ไปไม่รอดแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นมีสาระมาฝากทุกๆคนนะคะวันนี้ค่ะเป็นวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันที่เป็นข่าวดีสำหรับเป้มากๆเลยนั่นก็คือวันนี้ YouTube ได้ทำการชำระเงินของเดือนที่แล้วให้เป้แล้วนะคะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของ YouTube แล้วนะทุกคนเป้อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าเป้เริ่มต้นมาจากศูนย์เหมือนกันนะคะเริ่มต้นมาจากที่ไม่มีคนติดตามเลยสักคนเดียวนะเออแล้วอย่างที่เป้เคยเล่าให้ฟังไปตั้งแต่คลิปวิดีโอที่แล้วอะค่ะว่าเป้เนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศใช่ไหมเป้ก็เลยมีประสบการณ์นู่นนี่นั่นก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า guideline ให้กับใครหลายๆคนที่เฮ้ยไม่รู้ว่าจะทำอะไรยังไงอย่างเช่นเรื่องของไม่รู้จะไปทำใบขับขี่เยอรมันยังไงไม่รู้ว่าจะไปเรียนภาษายังไงเจอปัญหานู่นนี่นั่นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป้เคยผ่านมาแล้วไงทุกคนเป้ก็เลยอยากจะมาอัดคลิปวิดีโอลงให้กับเพื่อนๆได้ฟังหรือว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้กับทุกๆคนได้ฟังเนาะเออเสร็จแล้วค่ะมันก็เป็นผลพลอยได้ตรงที่ว่าเฮ้ยพอเราทำแล้วเราอัปโหลดลง YouTube ไปแล้วเนี่ยมันมีรายได้เข้ามาซึ่งบางเดือนก็เยอะบางเดือนก็น้อยแล้วแต่นะว่าจะมีคนรับชมเรามากแค่ไหนอะไรประมาณนี้เนาะตรงนี้เอาจริงๆแล้วเป้จะไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้เท่าไหร่เพราะว่าตอนที่เป้สมัครทำ YouTube เนี่ยคือเป้ก็กรอกกรอกข้อมูลไปอย่างนั้นน่ะกรอกมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเป้เองเนี่ยเป้ก็ไม่คิดว่าเราจะมาถึงจุดที่จะได้รับเงินจาก YouTube นะคลิปวิดีโอนี้ค่ะทุกคนเป้อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า จริงๆเป้เปิดตั้งแต่ สองพันสิบแปด แต่ว่าเป้ไม่เคยลงคลิปวิดีโอเลยเพราะว่าตัวเป้เป็นคนไม่ชอบถ่ายวิดีโออยู่แล้วนะเออชอบถ่ายรูปแต่ไม่ชอบทำคลิปไม่ชอบถ่ายวิดีโอคราวนี้ค่ะเมื่อ สองพันสิบแปด เป้เปิดนะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรเออไม่ได้จริงจังอะไรมากมายพอมาเป็น สองพันสิบเก้า เฮ้ยเราได้อัปโหลดคลิปวิดีโอลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคลิปมันดันมีคนดูเยอะซึ่งคลิปวิดีโอนั้นเป้จำได้ว่าเป้ไปเก็บสตรอเบอรี่เนี่ยเคยเล่าให้ฟังไปรอบหนึ่งแล้วแหละอืมแล้วคราวนี้คนดูยอดดูมันเออเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยมีคนเริ่มติดตามมาแล้วประจวบกับว่าช่วงนั้นเป้ได้เลิกกับสามีเนาะสามีฝรั่งอะแล้วเป้ก็ทำคลิปวิดีโอลงไปมันก็เลยทำให้มีคนติดตามเป้เพิ่มมากขึ้นตอนนู้นกฎของ YouTube มันก็ไม่ค่อยเยอะมากเรื่องไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีนี้นะกฎของ YouTube ก็คือว่าเราจะต้องมีการ เเปิดช่อง YouTube ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราจะเปิดสร้างรายได้ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเรามีคนติดตามครบ หนึ่งพัน คนแล้วชั่วโมงการรับชมของเราเนี่ยครบ สี่พัน ชั่วโมงนะเราถึงจะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้บางคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องยากบางคนก็ว่าง่ายแต่สำหรับตัวเป้เนี่ยถ้าเราตั้งใจทำนะมันก็ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถค่ะทุกคน ตั้งแต่ตอนนู้นนะกฎมันไม่ค่อยมีแล้วพอมาเป็น สองพันยี่สิบ กฎมันก็เริ่มยากขึ้น กฎใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยิ่ง แย่ไปกว่าเดิมค่ะทุกคนก็คือความยากมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะคือว่ากฎปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยใครที่จะทำ YouTube หรือว่าเปิดช่องเพื่อสร้างรายได้เนี่ยคืออยากจะบอกว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยค่ะคือเราเปิดช่องทำการสร้างรายได้ก็คือหมายถึงว่าเรามีคนติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วก็มีชั่วโมงรับชมเนี่ยครบ สี่พัน ชั่วโมงเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็จะมีโฆษณาเข้ามาในคลิปวิดีโอของเราซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าเราจะเปิดสร้างรายได้ได้เลย แต่ค่ะทุกคนกฎใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือเรายังไม่ได้เปิดสร้างรายได้หรือว่าคลิปของเรายังไม่ผ่านกฎหรือผ่านเกณฑ์ที่ทาง YouTube กำหนดมันจะมีโฆษณาเข้ามาในคลิปวิดีโอของเรานะนั่นหมายความว่าเราไม่ได้เงินนะทุกคนถ้ายังไม่ผ่านกฎเขามันยังไม่ได้เงินเออแต่มันจะมีโฆษณามาถามว่ามันมีความยากง่ายยังไงเป้อยากจะบอกว่าปกติแล้วตอนนี้ค่ะปี สองพันยี่สิบ นะตอนนี้นะคือยอดชมหรือว่ายอดยอดรับชมของช่องแต่ละช่องเนี่ยเป้บอกได้เลยว่ายอดวิวอ่ะมันลดลงแล้วก็ยอดคนติดตามเนี่ยมันก็ลดลงด้วยเพราะว่าคือเงื่อนไขของ YouTube มันมีมากขึ้นเออคราวนี้เนี่ยพอมาเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็ยิ่งยากขึ้นตรงที่ว่าคลิปวิดีโอของเราเนี่ยมันยังไม่มีการสร้างรายได้แต่มันมีโฆษณาเข้ามาปุ๊บพอมีโฆษณาเข้ามาคั่นปุ๊บเนี่ยทำให้คนที่เข้ามาดูเราเนี่ยเขาไม่อยากดูเราเพราะว่าเรามันก็เกิดความรำคาญเนาะต้องมานั่งปิดโฆษณาอยู่บ่อยๆนั่นก็หมายถึงว่าคนจะเข้ามาดูเราน้อยลงแล้วก็ยอดชั่วโมงมันจะยากขึ้นประมาณนี้นะสำหรับคนที่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ยมันก็มีผลกระทบเหมือนกันค่ะทุกคนก็อย่างที่บอกนะโฆษณาเนี่ยเขาแบ่งไปให้กับทางคลิปวิดีโอที่ยังไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ซึ่งนั่นหมายความว่าโฆษณาที่มันจะเข้ามาหาพวกเราเนี่ยหรือว่าเข้ามาหาคนที่เปิดสร้างรายได้แล้วเนี่ยมันก็จะน้อยลงเช่นกันค่ะเออก็จะประมาณนี้นะแล้วกฎใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยค่ะทุกคนก็เหมือนเดิมค่ะมีคนติดตาม หนึ่งพัน คนแล้วก็ชั่วโมงรับชม สี่พัน ชั่วโมงเหมือนเดิมแต่ว่าโฆษณามันอาจจะน้อยลงเท่านั้นเองนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะที่เป้มาพูดให้ทุกคนฟังในวันนี้นะอยากจะบอกว่าใครที่อยากจะเริ่มทำอะไรสักอย่างหรืออยากจะทำ YouTube หรือว่าอยากจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ตอนนี้มันอาจจะยากจริงแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่เราจะสามารถสร้างรายได้ได้ไงเพราะว่าอนาคตต่อไปอ่ะทุกคนเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่า YouTube มันจะมีเงื่อนไขอะไรออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยค่ะอยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังคิดจะทำช่อง YouTube นะอย่าเพิ่งท้อนะทุกคนเหมือนตัวเป้เองเนี่ยตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเป้เนี่ยเป้มีคนติดตามศูนย์คนเปิดช่องมาเนี่ยพูดไม่เก่งพูดไม่เยอะมากขนาดนี้ด้วยซ้ำนะทำ YouTube หรือว่าการเปิดช่องแล้วจะให้มีคนมาติดตามเราเนี่ยอยากจะบอกว่าเฮ้ยเราจะต้องแสดงตัวตนของเราออกมาว่าเฮ้ยเราชอบแบบไหนถนัดแบบไหนเราก็ทำในสิ่งที่เราถนัดค่ะเพราะว่าคลิปวิดีโอที่เราเอ้ยอยากเห็นคนนี้มีคนติดตามเยอะทำแบบนี้เราไปทำตามเขาบางทีมันก็ไม่พาสกับเราหรือว่ามันมันก็ไม่ใช่แนวเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำออกมาได้ไม่ดีนะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะสรุปเลยนะทุกคนใครที่กำลังคิดอยากจะทำอยากจะเริ่มทำเริ่มทำได้เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้โอกาสมันก็ยังดีอยู่ถึงมันจะเอ่อยากขึ้นแต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้เลยใช่ปะใครที่ทำอยู่แล้วแล้วยอดติดตามน้อยหรือว่ายอดวิวมันน้อยทำใจค่ะเพราะว่าช่องใหญ่ๆถ้าเพื่อนๆไปเปิดดูนะคือช่องใหญ่ๆยอดวิวเขาก็น้อยลงเช่นกันอย่างตัวเป้ยอดวิวก็น้อยลงค่ะแต่คราวนี้เนี่ยถามว่าท้อไหมก็ไม่ได้ท้อนะเพราะว่าเป้ก็พยายามมีเวลาก็จะอัดคลิปลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเพื่อให้ยอดวิวเรามันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รายได้มันจะได้เพิ่มมากขึ้นเช่นกันวิธีการของเป้ที่เพิ่มยอดวิวหรือว่าวิธีการของเป้ที่ว่าเพิ่มคนติดตามเป้มีวิธีการแบบนี้ค่ะทุกคนเป้มี Facebook ส่วนตัวแล้วก็มีเพจใช่ปะเออเป้ก็โหลดลง YouTube เสร็จปุ๊บใช่ปะก็ไปแชร์ใส่ Facebook ด้วยไปแชร์ใส่เพจด้วยเหมือนกับว่าเอ้ยจากที่เรามีคนติดตามแค่ในช่อง YouTube ใช่ไหมเราก็จะมีคนติดตามในเพจใน Facebook ด้วยอะไรประมาณนี้เรายอดวิวมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทุกคนสู้ๆนะอย่าเพิ่งท้อนะใครที่เฮ้ยเริ่มทำแล้วแบบ เห็นว่ามันยังไม่มีคนติดตามมันดูยากมันไม่โอเคมันคือคือถ้าคิดแบบนี้ไปไม่รอดแน่นอนค่ะไม่ต้องเริ่มทำตั้งแต่ทีแรกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าทำแล้วต้องไปให้ถึงเส้นชัยค่ะทุกคนยังไงก็สู้ๆนะแล้วใครที่มีอะไรสงสัยคือเขียนมาถามเป้ได้เลยนะคะเป้อาจจะไม่ใช่คนที่เก่งมากแต่ว่าเป้จะบอกในประสบการณ์ที่เป้ทำมาเนาะแล้วก็ทำอยู่ด้วยในทุกวันนี้นะคะเสร็จแล้วมันดียังไงการที่เราทำ YouTube เป้อยากจะบอกว่ามันก็เป็นสร้างรายได้อีกทางหนึ่งซึ่งมันอาจจะไม่ได้เยอะเวอร์วังแต่มันก็เป็นรายได้ที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเราลงทุนแต่แรงเราลงทุนแต่ ความสามารถของเราเท่านั้นเองนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะเดี๋ยวเป้จะต้องขอตัวไปทำอย่างอื่นแล้วนะทุกคนใครที่มีอะไรสงสัยเขียนมาถามเป้ในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะแล้วก็ Facebook Fanpage ของเป้ค่ะ Paelekปลวกน้อยต่างแดนชื่อเดียวกันเลยนะคะเขียนไปคุยกันได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ